ในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ indicator ยอดนิยมที่มีผู้ใช้งานสูงสุดบน TradingView นะครับ ผมจะสอนอย่างละเอียดว่าวิธีการใช้งาน indicator ตัวนี้เป็นอย่างไรบ้าง และเราควรที่จะใช้งานแบบไหนถึงจะได้ประสิทธิภาพดีที่สุด อันดับแรกสุดนะครับ เรามาทำความรู้จักกับ indicator ตัวนี้กันก่อน ก็กดไปที่ Indicator นะครับ แล้วไปที่ Community แล้วก็คลิกที่ Top คุณก็จะเห็นว่า Indicator ที่ขึ้นมา ตัวแรกที่มีคนไลค์ถึง 89,800 คนตรงนี้นะครับ ชื่อว่า Squeeze Momentum Indicator ของ Lazy Bear เรามาดูเอกสารเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ตัวของ Squeeze Momentum Indicator ของคุณ Lazy Bear ตัวนี้เนี่ย มันก็จะเป็นในส่วนของ Indicator ประเภท Momentum นะครับ Indicator ประเภท Momentum คืออะไร Indicator ประเภท Momentum จะเก่งในเรื่องของการหาจุด buy แล้วก็จุด sell นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของหลายอย่างที่เราต้องทราบกัน ในส่วนของ indicator ของเขาเขาจะมีพื้นฐานก็คือเป็นจุด dot สีดำนะครับ แล้วก็เป็นจุด dot สีขาวตรงนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของจุด dot สีดำเนี่ยก็คือมันจะเป็นในส่วนของ squeeze on แล้วก็จุด gray cross หรือว่าจุด dot สีเทาที่เราเห็นในกราฟตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของ squeeze release นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเส้น histogram ที่เป็นสีเขียวกับสีแดงด้วย ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะนำมาใช้ประกอบในการตัดสินใจในการเข้าเทรดของเราได้ค่อนข้างที่จะดี เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ set up chart กันก่อนเลย อันดับแรกสุดให้คุณใส่ indicator ก่อนนะครับ ตัวของ Squeeze Momentum Indicator ถ้าเกิดว่าคุณใช้ background สีมืด มันจะเห็นได้ไม่ค่อยชัด เพราะฉะนั้นของผมผมจะเปลี่ยนสี แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ตัวของ background สีขาว คุณอาจจะไม่เปลี่ยนสีก็ได้นะครับ ตัวของสีดำเนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ แล้วส่วนตัว color 2 ผมก็จะเปลี่ยนเป็นในส่วนของสีเหลืองนะครับ และส่วนของ thickness ผมจะเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง ในส่วนของ squeeze ที่ออกมา เราก็จะเห็นการใช้งานได้ค่อนข้างที่จะง่ายยิ่งขึ้น ข้อวิธีการใช้งานตัวของ Squeeze Lazy Bear อันดับแรกสุดเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นจุดสีแดงนะครับ หรือว่าจุดที่เป็นตัวของ Squeeze เนี่ย แสดงว่าตอนนี้ยังไม่มีแนวโน้มที่แน่นอน เราต้องรอจนกว่าตัวของจุดเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ ถ้าเกิดว่าจุดเป็นสีเหลืองเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าตอนนี้มันเป็นตัวของ Squeeze Release หรือว่ามีการปล่อยออกมาของโมเมนตัมละ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ราคามันจะมีการเคลื่อนไหว ค่อนข้างที่จะชัดเจน หรือว่าค่อนข้างที่จะสูงเนี่ยมันก็จะเยอะตามไปด้วย อันนี้ก็คืออันแรกที่เขาใช้กันในส่วนของ Squeeze Lazy Bear ตรงนี้ อันดับที่ 2 ที่เขาใช้กันก็จะเป็นในส่วนของ Histogram นะครับ Histogram ถ้าเกิดว่าเป็นสีเขียว แสดงว่าตอนนี้มันเป็นในส่วนของขาขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่า Histogram เป็นสีแดง แสดงว่าตอนนี้มันเป็นในส่วนของขาลง ซึ่งตัวของ Histogram เขาก็จะใช้ร่วมกับในส่วนของตัวจุดแดงแล้วก็จุดเหลืองในกราฟ ในการที่เราจะดูในส่วนของ ปริมาณการซื้อขายหรือว่าแนวโน้มว่ามีเกิดขึ้นหรือยังกฎง่ายๆของ Squeeze Lazy Bear ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในช่วง Squeeze เนี่ยเราจะยังทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่จุดสีเหลืองขึ้น แล้วตามด้วยตัวของ histogram สมมุติในกราฟตรงนี้เป็นสีเขียวแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นสัญญาณที่ให้เราเข้าในส่วนของ buy นั่นเอง แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าตัวของ ราคามันเป็น ตัวของจุดเป็นสีแดงแบบนี้นะ ตัว cross เป็นสีแดงแบบนี้ และเป็นสัญญาณสีเหลืองแบบนี้ แล้วก็มี histogram สีแดง แสดงว่าตอนนี้มันเป็นจุดที่ให้เราเข้าในส่วนของ sell นั่นเอง ซึ่งก็จะใช้ได้ 2 สถานการณ์นะครับ แต่อย่างที่บอกว่าตัวของ indicator ตัวนี้มันเป็นในส่วนของ Momentum Indicator ตัวของ Indicator เขาจะแยกเป็น 2 อย่างด้วยกัน นั่นก็คือ อันแรกมันจะเป็นในส่วนของ Trend Indicator นะครับ และอันที่ 2 ก็คือ Momentum Indicator ซึ่ง Momentum Indicator เนี่ยมันก็จะเด่นในเรื่องของการหาจุดกลับตัวจุดเข้า buy และ sell แต่มันจะไม่เด่นในเรื่องของการหาแนวโน้ม ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องอาศัยในส่วนของ priceaction หรือว่า indicator อื่น เพื่อยืนยันแนวโน้มที่เกิดขึ้น ว่าเราควรที่จะเข้าเทรดทางด้านไหนดี ซึ่งอันดับแรกสุดเดี๋ยวผมจะใช้ในเรื่องของแนวโน้มพื้นฐานเลยนะครับ นั่นก็คือดูจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดในกราฟนั่นเอง อย่างที่คุณเห็นในกราฟตอนนี้เนี่ยเราจะใช้ในส่วนของ priceaction พื้นฐานในเรื่องของแนวโน้ม จุดสูงสุดต้องสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ high ต้องสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ low ก็ต้องสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แบบนี้เขาก็จะเรียกว่าเป็นในส่วนของ ขาขึ้นนั่นเอง อย่างที่เห็นในกราฟเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้มันเป็นขาขึ้นแล้ว พอเราเห็นเป็นขาขึ้นแบบนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อย วิธีการที่เราจะใช้ตัวของ Squeeze Momentum Indicator มาร่วมด้วย ก็คือรอให้ราคามัน squeeze ก่อนนะครับ ราคามัน squeeze หมายความว่าไงก็คือตัวของ จุดเป็นสีแดงแบบเนี้ย เขาเรียกว่าราคามัน squeeze ซึ่งตรงที่ squeeze เนี่ยเราก็ถือว่าเป็นคลื่นย่อ ในส่วนของขาขึ้นหลักนะครับ ตอนที่มัน squeeze ส่วนมากมันจะเป็นคลื่นย่อ พอมันปล่อย squeeze ออกมาเป็นสีเหลืองเนี่ยแสดงว่าตอนนี้แนวโน้มกลับไปเป็นในส่วนของขาขึ้นตามเดิมละ เราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้ อย่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นในส่วนของคลื่นย่อ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตในกราฟก็จะเห็นว่ามันย่อตัวลงมาอยู่นะ และ พอ cross สีเหลือง แล้วก็ histogram เป็นสีเขียวตรงนี้เนี่ย สิ่งที่คุณเห็นในกราฟก็คือมันจะจบตัวของคลื่นย่อ เราก็สามารถที่จะเข้า buy นะครับ เล่นตามแนวโน้มหลักได้เลย และอีกตัวก็เช่นเดียวกันนะฮะ เราก็จะเห็นได้เหมือนกันว่าตรงเนี้ยมันเป็นคลื่นย่อ ถึงแม้ว่ามันจะย่อไม่เยอะ ตรงนี้นะครับเป็นคลื่นย่อ ซึ่งมันจะแสดงเหมือนกับตัวของ squeeze ตรงนี้ นั่นก็คือมันจะเป็นกากบาทสีแดงอยู่ แสดงให้เห็นว่าตอนนี้มันก็เป็นในส่วนของคลื่นย่อ แล้วพอมันเป็นสีเหลือง แล้วตัวของ histogram เป็นสีเขียว อย่างในกราฟตรงนี้เนี่ย มันก็จะเป็นในส่วนของแนวโน้มหลักเกิดขึ้น เราก็สามารถที่จะเข้า buy ได้เช่นเดียวกัน วิธีการเทรดของเราถ้าเกิดว่าเราใช้ในส่วนของแนวโน้มเนี่ย คุณก็จะเข้า buy สมมุติว่าตรงนี้นะครับ คุณก็จะเข้า buy ไปเรื่อยๆนะ จนกว่าตัวของ squeeze เกิดอะไรขึ้นครับ เป็นสีแดง เราก็จะออกจากเทรด เช่นเดียวกัน อีกอันหนึงก็เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เราก็จะเข้า buy เช่นเดียวกันนะ เพราะว่ามันเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะ เสร็จปุ๊บเนี่ย พอเป็น squeeze เป็นสีแดงเมื่อไหร่ เราก็จะออกจากเทรด ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำให้เราสามารถที่จะทำกำไรได้ ในส่วนของ stop loss ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราจะใช้สัญญาณจากตัวของ squeeze ตรงนี้เช่นเดียวกัน ถ้ามันเป็นสีแดงเมื่อไหร่เราก็จะออกจากเทรด ไม่ว่ามันจะเป็นบวก หรือว่ามันจะเป็นลบ เราก็จะออกทันทีนะครับ เราค่อยหาโอกาสในการเข้าเทรดใหม่ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ 1 ร่วมกับตัวของแนวโน้มนั่นเอง ตัวที่ 2 ที่เราจะนำมาใช้งานได้ก็คือในส่วนของ moving average moving average ก็สามารถที่จะดูแนวโน้มได้เช่นกันสำหรับคนที่อาจจะไม่ค่อยเก่ง ทางด้านในเรื่องของการดูแนวโน้ม เราก็สามารถที่จะใส่ moving average ในตัวอย่างนี้ผมจะยกตัวเป็น range 50 นะครับ moving average 50 นั่นเอง วิธีการก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็สังเกตตัวของ squeeze ถ้าเกิดว่าเป็นสีแดงแสดงว่าตอนนี้ squeeze มันเป็นในส่วนของคลื่นย่ออยู่ และเมื่อเป็นสีเหลืองตามด้วย histogram สีเขียวเมื่อไหร่เนี่ย ถ้าราคามันอยู่เหนือตัวของ moving average 50 เราก็สามารถที่จะเข้า buy ได้ทันทีนะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะ มัน squeeze เสร็จปุ๊บ แล้วเราก็เข้า buy ได้ทันที ซึ่งตัวของ moving average ก็จะทำหน้าที่เป็นตัวกรองในด้านของสัญญาณการเทรดว่าเราจะเข้า buy หรือว่าจะเข้า sell ถ้าเกิดว่าอยู่ด้านบนตรงนี้เราก็จะเข้า buy แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ด้านล่างเราก็จะเข้า sell นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะใช้ร่วมกับตัวของ Squeeze Momentum Indicator ตัวนี้ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครจะนำไปใช้งานเนี่ย ผมแนะนำว่าคุณมีตัวของ Momentum Indicator ที่ค่อนข้างที่จะดีมากอยู่แล้วนะครับ อันดับถัดมาที่เราต้องหาให้ได้ก็คือ หาตัวที่จะมาใช้ในการยืนยันแนวโน้มของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นฐานอย่างเรื่อง priceaction นะ หรือว่าบางคนก็อาจจะใช้ในส่วนของ indicator ที่เป็นหมวดหมู่ประเภทที่มองหาเทรนด์ได้ดี อันนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ การที่ตัวของ indicator ตัวนี้มีความชื่นชอบค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ย เพราะว่าวิธีการดูการเทรดค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ และเราก็สามารถที่จะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดว่าเราดูในกราฟจริงๆ ตอนช่วง squeeze เนี่ย มันจะเป็นช่วงที่ราคามันจะสวนกับแนวโน้มหลักที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะทำกำไรแล้วก็ประสบความสำเร็จก็มีมากขึ้นไปด้วย อันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับ indicator ประเภท Squeeze Momentum Indicator ถ้าเกิดว่าใครลองไปใช้งานหรือว่ามีการประยุกต์ใช้แบบไหน สามารถแจ้งกันเข้ามาได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe GOLINKFX กันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ